สวัสดีครับ อันนี้พามาดูเวฟหนึ่งสองห้าคันนี้นะครับ มีอาการเสียง เครื่องนะครับ ชุดข้างเสียงดังนะครับ ดังแบบไหนเดี๋ยวไปฟังกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปรื้อ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันร้อนจะถอดยากนะครับ อันนี้เป็นรถพ่วงข้างนะครับ รถพ่วงข้างก็ นี่ นะครับ อ่ะพ่วงข้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปรื้อดูกันว่าคันนี้เป็นที่อะไรแล้วต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นผมสันนิษฐานแล้วนะครับ เตรียมอะไรไว้แล้วนะครับ ถ้าสังเกตน่าจะเห็นไปเดี๋ยวไปดูกัน มาครับ มาลุยกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะรื้อกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราถอดท่อเสียออกก่อนนะครับ ถอดท่อเสียออกก่อนเลยนะครับ ก็ดูกันไปยาวๆเลยนะครับ ว่าเป็นที่อะไรเดี๋ยวดูด้วยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ รื้อทั้งหมดเลยนะครับ เช็คให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ เช็คให้ทั้งหมดแล้วก็เสนอให้นะครับ จะไม่ได้หรือแค่สมมติอ่าเป็นที่โซ่หล่อลิ้นก็ผมก็จะเช็คจุดอื่นให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อจุดอื่น มีปัญหา ก็จะได้แจ้งไปด้วยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า ข้างในเป็นที่อะไรบ้างนะครับ เรามองด้วยตาเปล่าเราไม่เห็นอยู่แล้ว อ่าตัวนี้คอท่อเขาแบบสวมมานะครับ ก็จะถอดง่ายนิดนึงนะครับ ต่อไปเดี๋ยว ไล่ถอดอุปกรณ์ส่วนควบเลยนะครับ นี่ครับ ท่อบำบัดไอเสียนะครับ ถอดออกเลยนะครับ แล้วก็ เป็นในเรื่องของ เอ่อ ตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับ ก็ถ้าถอดคอมันได้ก็ถอดที่คอเลยนะครับ คอดีเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาถอดคาบูนะครับ พยายามก็ถอดให้น้อยที่สุดนะครับ ถอดน้อยที่สุดมันก็จะ สะดวกสบายเรานะครับ ไม่ต้องรื้อเยอะด้วยนะครับ ปลั๊กหัวเทียนถอดออกได้เลยนะครับ ปลั๊กหัวเทียนแล้วก็ ตัว หัวเทียนนะครับ แต่หัวเทียนผมแนะนำอย่าเพิ่งถอดนะครับ เพราะว่าน็อตมันเป็นเบอร์แปด น็อตเฟืองโซ่ลิ้นเป็นเบอร์แปดครับ ไว้เก็บกำลังอัดกระแทกน็อตออกหน่อยนะครับ จะได้ง่ายนะครับ อ่าก็จะถอดยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเราไม่ได้ถอดคาบูนะครับเราถอดที่คอยดีเลยนะครับ มือใหญ่ๆก็จะยากนิดนึง มือเล็กก็จะง่ายหน่อย พอถอดแล้วคาบูก็จะโยกออกมาได้แบบนี้นะครับนี่ ฟรีสไตล์มาแบบนี้นะครับ อันนี้คอยางก็ขาดนะครับ ขาดนะครับ คอยางไอดีนะครับขาดด้วยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะต้อง น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าสภาพไม่ ไม่น่าไหว นี่ นะผมแกะพวกสายน้ำมันพวกนี้ผมเสนอให้หมดนะครับเปลี่ยนให้หมด ไม่ได้คิดเพิ่มหรอกพวกนี้นะครับ ก็ทำแถมๆไปให้นะครับ เห็นมันเก่าผมก็เปลี่ยนให้นะครับ ก็เดี๋ยว ตัวกรองอากาศผมจะถอดออกมาได้เลยนะครับ ถอดหมดเลย ยกถอดออกมาทั้งชุดนะครับ จะยกออกมาให้ดูตัวคอยดีนะครับที่ผมบอกว่ามัน มันขาดนะมันขาด อะไรที่มันติดเราทำงานไม่สะดวกก็ ถอดออกได้เลยนะครับถอดออกได้เลย นี่เห็นไหมที่มันขาดนะครับนี่เห็นไหม คอยดีมันขาดนะครับ อันนี้จำเป็นนะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ดูคาบูสกปรกมากนะครับ เดี๋ยวต้องล้างคาบูด้วยนะครับ เนี่ยคอมันขาดนะครับอันนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นแบบนี้นี่ แบบนี้ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้นะครับมองข้ามไม่ได้นะครับจุดที่จะทำให้ พังได้เลยนะครับพังได้เลย ถอดน็อตเบอร์สิบนะครับฝั่งหัวเทียนนะครับ น็อตฝาปิดเฟืองโซ่นะครับถอดมาแล้วก็แทก กระแทกเปิดฝาปิด เฟืองโซ่นะครับนี่ นี่เอามาแล้วนะครับตัวเกณฑ์พวกนี้เปลี่ยนหมดนะครับ มีการรื้อเครื่องมาแล้วนะครับมีการรื้อเครื่องมาแล้วนะครับนี่เห็นไหม น็อต ดู นี่เห็นไหมรู้แล้วว่าเป็นที่อะไรเดี๋ยวมาดูใกล้ๆ เห็นไหม โซ่หย่อนเลยนะครับน่าจะ ไม่ชุดสะพานสึกก็เป็นที่ อ่าสะพาน ไม่สะพานสึกก็ตัวกดโซ่นะครับหรือไม่ก็โซ่เราลิ้นหย่อนนะครับ โซ่ลิ้นยืดนะครับ ถอดน็อตเบอร์แปดได้เลย โอ้โหหัวน็อตหวานนะครับ นะครับหัวน็อตหวานหนึ่งตัวนะครับ หวานไม่ออกเลยนะครับ จะต้องหัวระเบิดสับสักหน่อย ออกแล้วนะครับสับแค่นี้พอนะครับ น็อตถ้ามาสภาพนี้นี่ผมจับเปลี่ยนเลยนะครับจับเปลี่ยนเลย นะดูนี่ มันไม่ก็เปลี่ยนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวหันเป็นมุมกล้องหน่อยดีกว่าเพราะว่าค่อนข้างที่จะมืดนะครับเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นกัน อ่ะน่าจะเห็นกันแล้วนะครับสว่างขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็ถอด ตัว มือโซ่เราลิ้นออกมาได้เลยนะครับ นี่โซ่นะ ต่อไปมีอะไรไม่มีอะไรแล้วนะครับถอด น็อตข้างเสื้อนะครับ ขันมาไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ ขันมือเดียวก็ออกแล้ว เดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะครับว่าอะไรจะเสียหายบ้างนะครับในข้างในนะครับ ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ปึ๊บ ต่อไปก็ถอดฝาวาล์วได้เลยนะครับน็อตสี่ตัวนะครับ นี่น็อตสี่ตัว เบอร์สิบสอง ก็ขันออกได้เลยนะครับไม่ต้องทะแยงไม่ต้องอะไรต่างๆนะครับ อ่า ขันออกให้มือขันได้ พอมือขันได้แล้วนะครับต่อไป ถอดนี่ครับน็อตฝาครอบวาล์วนะครับ คลายหลวมนะครับ คลายหลวมทั้ง ฝาครอบตั้งวาล์วของไอดีเสียเลยนะครับเพื่อที่เวลาเราถอดฝามาแล้ว เวลาเราจะขันเช็คตัวนี้มันจะได้ขันง่าย ปึ๊บ นี่มีแหวน มีแหวนทั้งสี่ตัวเลยนะครับ แต่จะมีแหวนหนึ่งตัวที่ หน้าตาแตกต่างจากเพื่อนนะครับ นี่ก็คือจะเป็นแหวนทองเหลืองทองแดงแหวนอลูมิเนียมก็ได้นะครับ อยู่ที่เสาต้นนี้นะครับ ไว้กันน้ำมันนะ ไว้กันน้ำมันนะครับ ต่อไปก็งัดฝาตู้มาได้เลย ทึบ นี่ฝาน้ำมันหนาเตอะเลยนะครับ ดูสีฝาก็รู้ละ ปึ๊บนี่สะพานโซ่ตัวล่าง กินฝา ตัวบนโซลารินนะครับ ต่อไปถอด ตั้งโซ่อัตโนมัติ นะครับหรือตัวกดโซ่ที่เราเรียกกันนะครับ นี่ มันเบอร์แปด ที่เขาใส่มา standard น่า standard ก็เบอร์แปด จะมีบางตัวเบอร์สิบนี่ อันนี้มีรอยติดกาวมานะครับมีรอยติดกาวมามีประเก็นครบอยู่นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการถอด เสื้อสูบนะครับเสื้อสูบ ลูกสูบไม่มีปัญหานะครับ ถอดในชุดลูกสูบนะครับ หนึ่งอุ้ยปอกบางเฉียบเลย นะครับ ปอกบางเฉียบเลยเพราะว่ารถเขาลูกใหญ่มากนะครับลูกใหญ่ ใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่ขนาดไหนนะครับนี่ดูลูกรู้แล้วครับเนี่ยลูกทรง คาเซ่นะครับลูกทรงคาเซ่นะครับลูกตัวนี้ จะเป็นลูกคาเซ่นะครับผมดูก็รู้แล้วนะครับว่าไม่ใช่ลูกเดิมนะครับเป็นลูกคาเซ่นะครับ นี่ ลูกคาเซ่ของอาร์ตนะครับ ยี่ห้ออาร์ตนี่ นะครับ แต่ไม่ได้หลบวาล์วมาแต่วาล์วก็ไม่ได้ชนนะครับก็ไม่มีปัญหาครับถ้าวาล์วไม่ชนปลอกสูบมีรอยเป็นเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวเช็คระยะปากแหวนนิดนึงนะครับ ปากแหวนก็ไม่ถือว่าห่างมากนะครับก็ยังพอใช้ได้นะครับ แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือปลอกสูบเขาค่อนข้างที่จะบางจัดเลยนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งมิลนะครับปลอกเดิมนะครับควนไปถึงลูกห้าสิบหกมิลเลยนะครับลูกตัวนี้ห้าสิบหกมิลนะครับ คาที่ standard นะครับ การสูบมีการเปลี่ยนมาใหม่นะครับ การสูบ อันนี้น่าจะต้องเปลี่ยนชุดโซ่ราวลิ้นนะครับ หลักๆเลยนะครับเปลี่ยนชุดโซ่ราวลิ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปถอด ขาเกียร์นะครับ ขาใส่เกียร์ เดี๋ยวดูใกล้ อ่ะลืมนะครับรุ่นนี้ไม่ถอดก็ได้นะครับไม่ต้องถอดก็ได้นะครับถ้าจะเอาง่ายๆนะครับ ถอดฝาครอบสเตอร์หน้านะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะไม่ถอดให้ดูว่าไม่ไม่ต้องถอดก็ได้จริงไหมนะครับ สกปรกมากเลย อ่ะยกระดับหน่อยหาอะไรลองนะครับให้น้ำมันเครื่องมันตกนะครับ อ่าแล้วก็ถอดฝาครอบจานไฟเลยนะครับ จะเป็นน็อตเบอร์แปดนะครับทั้งหมดเลยนะครับแต่มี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 หลุดมาหนึ่งตัวนะเป็นเบอร์สิบ น่าจะคนคนที่ทำมาก่อนนะครับเขาใส่มานะครับ ถ้ารถทำมาแล้วน็อตจะไม่เหมือนกันหรอกนะครับ มันหายหรือมันชำรุดบางทีก็เจอตัวไหนใกล้ตัวเขาก็จับใส่นะครับ ถ้าเขาไม่มีนะครับเห็นไหมอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีแหวนรองอะไรมาไม่รู้เนี่ยมีน็อต น็อตจุกลมนะครับรองมาถึงตัว ผมจะไม่ใช้บล็อกยิงนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเก่าแล้วนะครับกลัวตัวไหนตัวหนึ่งเกียร์มันล็อกนะครับเดี๋ยวมันจะหลุด เดี๋ยวมันจะพาเกียร์เสีย ครับเดี๋ยวซวย อ่ะอันนี้ก็มีแหวนมีน็อตล้อ นี่น็อตจุกลมนะครับ ลองมาเหมือนกัน น่าจะน็อตยาวเกินนะครับขันไปแล้วชน ดูติดกาวมาซะเยอะเลย อันนี้เป็นเบอร์สิบ ไม่รู้น็อตอะไรใส่มา โอ้โห ดู แต่ละคันมาไม่เหมือนกันหรอกนะครับ ก็งัดฝาครอบจานไฟออกมาดูเลยนะครับ ไม่ออกก็ค้อนเคาะนะมีติ่งให้เคาะนะครับนี่ติ่งมัน นี่ พอแล้วเราก็โยกหน่อยโยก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  ปึ๊บนี่ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ถอดเฟืองสตาร์ท ดูมีรอยสกัดตีเลยนะครับ ให้ดูก่อน เห็นไหม อ่ารถมันมีการทำมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ก็เข้าใจนะครับเข้าใจ แต่ไม่เป็นไรมาที่ผมมันเจอแผลหมดอยู่แล้ว นะครับไม่มีย้ำมีแต่เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนทิ้งนะครับผมอะนะครับอันนี้ก็จะยิงออกนะครับรถเบอร์สิบสอง รถเบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ดนะครับอันนี้ ก็ต้องยิงนะครับยิง บางทีอาจจะออกก็ได้อุ๊ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย บุตอะไรเอ่ย สักครู่นะครับ งงกับบุตตัวนี้เช่นเดียวกัน อุ้ยทำไมมีรอย อะไรกินตรงนี้นะครับเหมือนมันมีจะกัดหรือเปล่า มีบุตรธรรมชาติอะไรไม่รู้หล่นมา หนึ่งตัว บุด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 ข้อเหวี่ยงนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวถอด ตัวสะพานโซ่นะครับ เจียมาหรือเปล่า ไม่เห็นรอยอะไร กัดนะครับ อุ้ย ไปแล้วตกลงไปในน้ำแล้ว ล็อกโซ่ลิ้นก็ถอดออกมานะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับน่าจะต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่ อันนี้ไม่ต้องถอดออกหมดก็ได้นะครับแต่ผมจะถอดออกหมดเลย นะครับนี่ จะมีสปริงหนึ่งตัวนะครับ นี่ตรงนี้ระวังหายนะครับระวังหายติดไว้กับล้อแม่เหล็กก็ได้นะครับ นี่สะพานตัวเดิมนะครับนี่สะพานตัวเดิมของเขา สะพานตัวเดิมนะครับนี่สะพานเก่านะครับ ก็สึกหรอแล้วนะครับนี่มีอะไรไม่รู้รอยเจียมาเหมือนจะติดหรือเปล่า เจียมาหรือว่าหลวมนะครับอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยน นะครับเดี๋ยวเปลี่ยน แล้วก็โซ่ล้อลิ้นได้ถอดออกมาดูนะครับว่ายานหรือไม่นะครับยานหรือไม่ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ นี่ก็โซ่ใหม่นะครับโซ่ใหม่โซ่แท้นะครับ โซ่ลิ้นผมไม่ใช้เทียมนะครับ ผมใช้แท้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเทียบข้อด้วยสายตานะครับ ว่ายานหรือไม่ ก็ยานมาในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ถือว่านั่นนะครับแต่ก็ดังได้นะครับโดยโดยรวมที่สะพานโซ่ก็ ก็สึกไปด้วยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ยืดนะครับ เพราะว่า ตัวสะพานโซ่มันก็สึกนะครับ ก็เลยทำให้มันดังได้นะครับ การ การไม่รวมนะครับการไม่รวมโอเคก็มานั้นเดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาดแล้วเรามาเจอกันตอนที่เราจะประกอบเครื่องกันนะครับ